สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง Aofroad อยู่ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook ด้วยครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปิด FPS นะครับ แล้วก็ Latency นะครับ Packet Loss GPU นะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับ หน้าตั้งค่านะฮะ แล้วเข้าไปที่หน้า Interface นะครับ เข้าไปที่หน้า Interface เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ เลือกไปที่ Telemetry นะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วกด Show More นะครับ กดไปที่ Show More นะครับ คลิกที่นี่นะครับ FPS Server Packet Loss Graphic Card นะครับ ตัวนี้ก็เปิดได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นบอกค่าของ กราฟิกนะครับ ก็จะมีขึ้นมา แต่ผมว่ามันเยอะไป อันนี้ไม่จำเป็นนะครับสองอันนี้ เราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ แต่เราอยากเปิดอันไหนเราก็เปิดนะครับ ถ้าไม่อยากเปิดอันไหนก็ปิดไปก็ได้ครับ ตัวนี้นะฮะ นี่ผมจะปิดไป แล้วก็เปิดแค่ FPS ถ้าเราต้องการ FPS เราก็เปิดแค่ FPS นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการดูปิง หรือ Packet Loss หรือองศา GPU นะครับ เราก็ปิดไป แค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการเปิดดู ค่า FPS ที่วิ่งตอนขณะที่เรากำลังเล่นเกมนะครับ ค่าปิงต่างๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมในวันนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ